เฮ้ยมิวเดี๋ยวดิ มิว เดี๋ยวดิ ก็พี่ลบแล้วอ่ะมิวจะเอาอะไรอีกอ่ะ
บางอย่างลบแล้วมันก็ไม่จบให้ป่วน
มิวจะให้พี่ทำไงอ่ะ
ก็ไปถามคนในเน็ตดิ
ก็ถ้าคนเก่ามัน work จะมีคนใหม่ทำไม
หนังเรื่องนี้ ทำให้ผมรู้จักกับคนมากมาย ก็ได้รู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง ผมรักเขามากแต่ตอนนี้ แม่งแรด ยิ่งดังแม่งยิ่งแรด ก็เพราะหนังเรื่องนี้ ที่เราไม่อยากกลับไปเล่น เพราะเราไม่อยากกลับไปรักเธออีก
ฉันก็แค่อยากวิ่ง แต่ไม่อยากเหนื่อยอะ
อีก20 ปี คุณอยากป้อนแอนมัมฉันก่อนนอนหรือไง ถ้าคุณอยากกินข้าว คุณไปกินข้าวกับแม่คุณที่บ้านโน่น
อย่าว่าแต่แฟนเลย ฉันเป็นเพื่อนคุณยังไม่ได้เลย